สอง
อ้าวเสด็จแล้วเสด็จแล้ว หมุน โอ้โห เล่นหางครับ
โอ้ อภินันทนาการจากท่านรอง
ครับขอบคุณท่านรองปัญญานะครับ
ปัญญาบุตรแสนนะครับ
แม่บุตรแสน รองนายกเทศมนตรีตำบลบางคนศรีจำปา
ลองตุ๋ยคน
รองตุ๋ย
คนชอบหอไอ้ยคนหลังหอ โอ้ยคนหลังหอน่ะนะ ชอบหอได้ไงใครก็ชอบนะใช่ไหมครับท่าน คุณพี่ประสานครับ ชอบใช่ไหมครับหอ
ครับเราจะปล่อยบั้งไฟเบอร์หนึ่งเก้าสี่นะครับ
สกายครับ
สกายก๊อกนะครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสามกดครับ
โอ้ดาวกระจายครับแหม
บั้งไฟสวยงามนะครับแต่ก็ยังไปนะครับ
ก็
ดูดีๆครับดูดี
ทะยานขึ้นอากาศ
ออกว่าเป็นออกแล้วบ่หัน
ๆสวยงามมากเลย
ไปแล้วครับ
ออกแล้ว
ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชม